อย่าพึ่งพาใครมาก โดยเฉพาะพวกฝรั่งเนี่ยทำไมถึงจินตนาการไปเองว่าการแต่งงานกับฝรั่งจะสุขสบาย ที่อยากจะพูดเนี่ยรักกันด้วยความรักไม่ใช่ด้วยเงินทอง ค่าเงินของเราเนี่ย กับอังกฤษเนี่ย3 เท่าอะแล้วค่าครองชีพที่บ้านเขา ถ้าเป็นการกินอยู่เนี่ยจริงๆมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะมันไปแพงด้านสาธารณูปโภคพอมาเป็นบ้านเราเนี่ยเปรียบเทียบกันถูกหมดทุกอย่าง ครั้งหนึ่งเพื่อนร่วมงานเขาพูดไปว่าเนี่ยแถวแถวบ้านผมเนี่ยนะ ไปได้ภรรยาที่เป็นคนไทย แล้วเขาก็พูดกันเป็นโจ๊กกันเลยว่า โห ได้ภรรยาคนไทยมาเนี่ยก็ต้องดูแล จ่ายเป็นรายเดือนนะ ไม่พอต้องส่งเสียทั้งบ้านเขา แล้วพี่ลีวายก็เลยพูดเข้าไปแล้วก็บอกว่า "It's really bad that I heard what you said." ทุกอย่างเราแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ชัดเจนมาก ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ที่อยากจะพูดเนี่ย อย่าพึ่งพาใครมาก โดยเฉพาะพวกฝรั่งเนี่ย รักกันด้วยความรักไม่ใช่ด้วยเงินทอง